ครับวันนี้ สิพามาเบิ่งการเลี้ยงไก่ครับ ตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกาครับสิมาปล่อยไก่ เลี้ยงไก่ขังนะครับ ขอบล้อขอบชิด กรีด มาแล้วครับออกมาเฮ้ย เฮ้ยเอาแค่ครับ ครับป่าเข้ามาเดี๋ยวปล่อยครับ เลี้ยงไก่ขังเนาะครับเวลาหน่อยเลิกงานครับตอนนี้หาโมงครับ อันนี้กระท่อม เห็นอยู่นี่ก็คือสระป่าเนาะครับ สระป่า ไก่เขาปล่อยคำครับมันสิฝ่าวแล่นออก ไปหากินครับ บรรยากาศนะครับ แดดแดงครับเพราะว่า ตะเว้น ใกล้จะตกดินแล้วครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นน้อยๆครับ เมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับเหล่าไก่ครับ มีหลอดโซลาร์เซลล์พร้อมเพราะว่า ทุ่มหนึ่ง ไก่ค่อยสิเข่าคอกนะครับ นะครับคน ก็กองไฟครับ ไปทะ ไล่ยุงนะครับ ออกมาปุ๊บก็สีฟ้าครับ งานนำคนเนี่ย ครับขอบสระฟังพุ่นครับ เริ่ม แลนฝ่าวเคลียร์หากินครับเพราะตอนนี้หาโมง สี่สิบห้าครับเกือบหกโมงแรกแล้วเนาะครับ มันจำเป็นต้องฝ่าววันนี้เลิกงานค่ำเนาะครับ นะสิพาชมบ่อกบเนาะครับกระชังกบ กบ เกือบเดือนครับ ช่างกบ กบอยู่ในนี่ก็สองร้อยตัวนะครับกระชังนี่สามเมตรคูณสามเมตรครับลึกเมตรห้าสิบ ครับ ปลา ปลาดินนาครับเริ่มได้ยินเสียงคนครับ ครับปลาเริ่มมาล่อแล้วเนาะครับนะ ครับปลาในท้องครับ กับปลาหมอ ฮะ นะครับเริ่มมาล่อ ครับผม ภาพรวมนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ครับสระเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเนาะครับ กล้วยครับ เวียนสวนยาง ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ